ก่อนที่จะเข้าสู่เมืองยอร์กเนี่ยค่ะเราจะเห็นมหาวิหารหลังหนึ่งแต่ไกลเลยค่ะนะเป็นหอระฆังคู่นะคะก็คือมหาวิหารยอร์ก นะค่ะเนื่องจาก ด้วยความที่ว่ายอร์กเนี่ยค่ะเป็นเมืองเก่าเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีตึกสูงๆบังสายตาเราเลยค่ะ นะว่าจะเห็นมหาวิหารอาคารก่อสร้างที่สูงที่สุดในเมืองยอร์กก็คือมหาวิหารยอร์กนะคะนั้น อ่า อ่าแล้วก็ที่ยอร์กเนี่ยค่ะนะมีในช่วงที่เขามีการเดินรถไฟนะคะการรถไฟครั้งแรกของเกาะอังกฤษนะคะการเดินรถไฟก็คือ ครั้งแรกเลยจะเป็นระหว่างเมืองแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะ มีรถไฟขึ้นมาที่ยอร์กเพราะฉะนั้นยอร์กในสมัยก่อนนะคะเขาเรียกว่าเป็น hub นะเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางของเกาะอังกฤษนะที่จะขึ้นทางเหนือนะคะเมืองยอร์กลงรถจะใกล้ๆกับสถานีรถไฟของเมืองยอร์กนะคะแล้วก็ตรงนั้นจะมีสวนนะก็จะมีสภาเทศบาลเป็นอาคารเก่าๆสวยๆแต่ปัจจุบันเขาดัดแปลงเป็นโรงแรมแล้วล่ะนะเสร็จแล้วเราก็จะเดินข้ามแม่น้ำอัลส์หรือแม่น้ำอุชเนี่ยค่ะนะแล้วเราก็จะเริ่มเห็นพวกตึกเก่าๆละเห็นหอคอยเก่านะแล้วก็เดินตรงไปที่มหาวิหารยอร์กเราจะถ่ายรูปที่มหาวิหารยอร์กเสร็จแล้วก็จะเดินเข้าไปเที่ยวในเขตเมืองเก่านะที่เป็นตรอกแคบๆนะมีบ้านยุคกลางสวยๆยุคทิวดอร์นะคะที่เป็นบ้านแบบ
ที่เราลง
timber house นะคะครึ่งตึกครึ่งไม้โยโยเยเยที่ปัจจุบันเขาดัดแปลงเป็นพวกร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารแล้วก็ tea room นะคะค่ะ เราก็จะเดินผ่านร้าน Betty Tea Room ที่เป็นร้านเก่าแก่ของเขาร้านแรกร้านเล็กๆนะคะค่ะเสร็จแล้วแต่ที่เราจะไปนั่ง afternoon tea นี่เป็นร้านใหญ่นะเป็นร้านใหม่ของเขามากเลยค่ะนะส่วนมากอาคารบ้านเรือนอยู่ในเมืองเก่านี่ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยปีทั้งนั้นเลยนะต้นไม้สวยไหมดอกไม้สวยมากนะ
ได้ดีมาก
เดี๋ยวจุดที่เราลงรถจะมีอย่างเงี้ยค่ะนะอยู่หลายต้นเลยนะเราจะเดินผ่านพวกสวนดอกไม้เล็กๆไป ค่ะเดี๋ยวท่านต้องเตรียมตัวแล้วนะคะเพราะว่าตรงจุดที่เราลงรถนะนี่อีกประมาณห้าหกห้านาทีค่ะ นะเขาจะแค่ drop off นะไม่ไม่ไม่ค่อยจอดรถไม่ค่อยได้นานนะค่ะ drop off พวกเรานะนั้นเราก็จะเตรียมพวก เสื้อกันหนาวของให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไป ที่โบสถ์นะคะพร้อมกันนะคะ ดอกไม้สวยจังเลยวันนี้ค่ะ โอเค busy นิดนึงเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยค่ะ แล้วก็แดดดีคนก็จะออกมาเดินกันนะคะ ค่ะ แดดดีมากเลยค่ะ แต่ว่ามีลมนะคะ เสื้อกันหนาวยังต้องใช้อยู่ นะ พอเวลาเราเดินเข้าตามที่ไม่เจอแดดเราจะเย็นนิดนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวข้างหน้านิดนึงเราก็จะลงแล้วค่ะ ตรงแถวๆที่ เลยป้ายรถเมล์ไปนิดนึงนะคะ ค่ะ ด้านขวาก็คือเป็นกำแพงเมืองเก่านะคะ เขตเมืองเก่าของยอร์กนะคะ ก็จะกำแพงเมือง yes ค่ะ เราจะลงรถตรงเนี้ยค่ะ โอเค ค่ะข้างหน้าเป็นมหาวิหารยอร์กค่ะ เป็นมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดในเกาะอังกฤษนะคะ แล้วก็เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งค่ะ มีอายุประมาณ แปดร้อย กว่าปี อ่าแล้วก็ เอ่อที่เขามีชื่อเสียงมากก็คือกระจกสีที่อยู่ข้างในโบสถ์นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขาจะ บูรณะอยู่นะคะ บางทีช่วงบูรณะเขาจะถอดกระจกสีไปเก็บ บานที่มีชื่อเสียงก็คือบานรูปหัวใจตรง
กลัวเดินชนคุณยาย เออผู้สูงอายุเยอะเหมือนกันเนาะผู้สูงอายุเยอะพอๆกับ เอ่อ หนุ่มๆสาวๆนะคะเมืองนี้แต่ว่าเป็นเมืองเก่าที่น่ารักมากเลยค่ะ น่ารัก น่ารัก คนไทยน่าจะเยอะนะเมืองนี้เรียกว่า โอ้ย สวย
ไม่เห็นคนไทย
เห็นเอเชียอยู่กลุ่มหนึ่ง
ยุคโควิดนะคะด้านหลังหมดแล้วใช่ไหมคะ ข้างหลังยังมีจะยังมีคนของเราอีกไหมคะ คะ
อันนี้คือเจ้าของเสียงบรรยายนะคะ
อ๋อ
ที่ชัดเจนมากเห็น
ตอนนี้ขาดแค่สี่เนี่ยค่ะ
อะไรไหมคะ ดูที่หน้าต่างนะคะ จะเห็นว่า
ใช่
หน้าต่างเขาจะโยเยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นลักษณะแบบนี้ในเมืองคอตโวลมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้เราได้มาเห็นที่ยอร์ก สังเกตดูหน้าต่างค่ะ เห็นไหมคะ มันจะไม่ได้ขนานกันทั้งหมดนะคะ มันจะแบบโยกออกมาข้างหน้านิดนึง ซึ่งก็น่ารักกำลังจะเดินไปตรอกที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ Cat Gallery แวะแวะอันนี้ ทุกอย่างเป็นเกี่ยวกับแมวทั้งนั้นเลยนะคะ น่ารักมาก ตึกนี้สวยมากเลย อ๋อ เป็นโรงแรม เป็นลอดจ์ ซอยนี้นะคะที่ถ่ายทำแฮร์รี่พอตเตอร์
ค่ะตอกเล็กๆนี่ค่ะจะทะลุไปถนนช้อปปิ้งที่เมื่อกี้เราหยุดยืนดูได้นะคะแล้วก็ตอกเนี้ยค่ะที่เขาเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เขามาหาซื้อไม้
ซอยนี้ใช่ไหมคะ
ซอยนี้ค่ะเล็กๆเนี่ยค่ะมาซื้อไม้กายสิทธิ์ค่ะซอยเล็กๆเขามาขาย
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเป็นซอยที่ ในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์มาหาซื้อไม้กายสิทธิ์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแผนผังที่เป็น Market Town นะคะของ เมืองยอร์กนะคะแล้วก็จะมี Chamber House Chamber House ก็คือเหมือนเป็นพวกสมาคมพ่อค้าอะไรพวกนี้ค่ะในสมัยก่อนนะคะแล้วก็ตรงสมัยก่อนเขาค้าขายกันที่ตรอกนี้ นะคะ ค่ะ ค่ะก็จะเป็น เห็นไหมคะหน้าต่างกับชนกันเลยค่ะเป็นตอกแคบๆแล้วก็เรื่องเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มาถ่ายทำที่ที่เมืองนี้ด้วยนะคะเป็นฉากหนึ่งในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะก่อนที่เขาจะไปซื้อไม้กายสิทธิ์ที่ตอกเล็กๆตอกนั้นนะคะที่เมื่อกี้เราไปถ่าย
โอ้ยโยเยด้วยเนาะหน้าต่างแบบจะไม่ balance จะแบบโยเย อ๋อโอเค
ค่ะ
แดดจ้ามาก
งั้นคนก็จะมาถ่ายรูปกัน ก็มีของ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ คนเยอะดีมาก คนเยอะมากเลยนะคะ ตรอกนี้เพราะว่าเป็นตรอกหลักที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ คนก็จะมาถ่าย รูปกันค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราคงไม่ได้เดินไปจนถึงสุดข้างในอะค่ะ คงคงอยู่แค่นี้พอนะคะ เพราะว่าไป รับประทานชาบนร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Market Cat ค่ะ ปะ ปะ ขึ้นไปข้างบนกัน ทางนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนัดนะคะ พอดีว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน
ขึ้นไปข้างบน ด้านนี้ค่ะพี่
อันนั้นคือห้องน้ำปะคะ ห้องน้ำมีข้างบนไหมคะ เจออีกแล้วค่ะ คนสวยประจำกลุ่ม เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ร้านสวยจังเลยอ่ะ โอ้ยร้านสวยจังเลย ข้างบนนี้จะเป็นวิวของตลาดนัดนะคะ เมื่อสักครู่ที่เราเดินเล่นกันอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นวิวจากร้านชาบนชั้นสองนะคะ จะเห็นตลาดนัดทั้งตลาดเมื่อสักครู่ที่เราเดินเข้ามา ตรงจุดนี้จะเป็นประตูเมืองของยอร์กนะคะ จะคั่นระหว่างเมืองเก่าและเมืองใหม่นะคะ ด้านในที่อยู่ด้านในนั้นจะเป็นเมืองเก่านะคะ
When I cannot find my place and the world is too big, in your arms I feel like I find a place to be, the better version of me. Love the way you love me.
The words I love you are not strong enough to tell you my love. I give you all my life, give you all my heart. Never once look back. I give it all to you. I give you all my heart.